สวัสดีครับ ผมก๊อฟ Not-world-time นะครับสำหรับ EP นี้เราก็จะไปพิชิต ยอดเขาน้ำตกหน้าเมืองนะครับผมลุยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมมาถึงแล้วครับผม ไอ้นี่คือ ด้านล่างของน้ำตก หน้าเมืองสองนะครับผมนี่ครับผมฝั่งนู้นเป็นน้ำตก เห็นไหมอันนี้คือด้านล่างครับเป็นสะพานเก่าเลย นับตั้งแต่จุดนี้ครับผมขึ้นไปข้างบนอีกประมาณสัก 2-3 กิโลได้ครับผมจะขึ้นไปถึงยอดน้ำตกหน้าเมืองสองนะครับ ไปครับผมเริ่มลุยครับ ครับผม นับตั้งแต่ต่อจากนี้ครับอันนี้คือตีนเขาด้านล่าง นี่ครับผมอันนี้คือ หุบด้านล่างของเขาเลยนะครับเป็น เองน้ำตกด้านล่างสุดของน้ำตกหน้าเมืองสองครับแล้วก็ ทางด้านนี้ครับผม เป็นทางขึ้นนะครับเนี่ยเป็นทางขึ้นไป เดี๋ยวลุยกันครับผม ลุยครับ ตอนนี้ครับผมขึ้นมาถึงวังที่สองแล้วนะครับ ด้านหลังผมครับเสียงน้ำตก อันนี้คือวังที่สอง ข้างบนขึ้นไปอีกก็จะมีวังอีกนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกกี่วัง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่หมดแรงลุยต่อครับ ครับผม ตอนนี้ครับเราก็มาถึงวังที่ 3 แล้วนะครับนี่ครับผมด้านหลังผมเป็นวังที่ 3 แล้วก็ด้านบนนะครับผมอยู่ไหนวะ ด้านบนว่าขาวๆข้างบนนี้นะครับผม อันเนี้ย คือยอดของวังที่ 4 ซึ่งมันเป็นวังแล้วก็เป็นน้ำตกไหลลงมาที่วังด้านล่างนี้ แล้วก็จากวังที่ 3 ก็ไหลไปวังที่ 2 เป็นทอดยาวลงไปถึงด้านล่าง ตอนนี้เราอยู่วังที่ 3 แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปวังที่ 4 ซึ่ง จากที่ดูเนี่ยสูงมากๆแล้วนะครับผมวังที่ 4 นะครับ โอ้โห เห็นทางขึ้นข้างบนวังที่ 4 แล้วหมดแรงครับผม ดูครับ เห็นเส้นไหมตามนิ้วผมเลย อันนี้คือทางขึ้นวังที่ 4 ชันเกือบ90 องศาครับ โอ้โห ต้องขึ้นต่อต้องไปต่อครับ สู้ครับลุยครับ เนี่ยครับผมจุดนี้ครับ เป็นก้อนหินแบบลาดลงมา 90 องศาเลยนะ แล้วเขา ก็ทำขั้นปูนขั้นน้อยๆ ไว้เป็นบันไดให้เราเดินขึ้น แล้วก็ที่เห็นไกลๆฝั่งนู้น แทบจะไม่เห็นเลย อันนู้นคือยอดน้ำตกของวังที่ 4 ลุยครับ
ตอนนี้ครับผม ก็ขึ้นมาได้ครึ่งทาง แล้วก็เมื่อกี้ครับผมเกือบเป็นลม เพราะว่าเราหักโหม ระยะทางมันไม่ได้ไกลมากนะครับผมแต่ว่า ความที่ว่ามันชันค่อนข้างเป็นหินแล้วก็หักโหม เรารีบขึ้นมาก็ทำให้ เกือบเป็นลมครับผมเมื่อกี้โอ้โห ต้องมานั่งพิงอยู่ที่หินครับ แล้วก็ข้างๆผมเนี่ย มันเป็นหน้าผาหมดเลย เดินไปสักก้าวเดียวก็เป็นหน้าผาแล้วครับผม ค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างจะชันแล้วก็มันจะมีพวก ใบไม้ครับผม อยู่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับก็ ค่อนข้างต้องระวังในการเดิน ระยะทางด้านหน้าครับผมสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก ครึ่งทางของทั้งหมด ก็จะถึงยอดน้ำตกแล้วครับไปครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ
ถึงแล้วครับผม ยอดน้ำตกหน้าเมือง2ตรงนี้คือวังที่ 4นะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นทางน้ำไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้คือยอดน้ำตกด้านหลังผมคือวิว สวยๆเลยนะครับ เชิญชมครับผม